คำยืนยันจากการเปลี่ยนแปลงของสายน้ำหลังการเกิดขึ้นของเขื่อนปากมูลคือปริมาณปลาลดน้อยลงเรื่อยๆ ปลาตัวเล็กลง รายได้ของชาวอุบลราชธานีที่อาศัยแม่น้ำมูลเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมาหลายชั่วอายุคนหายไปกว่าครึ่ง และไม่คุ้มค่าน้ำมันออกเรือ หลายคนท้อแท้และสิ้นหวัง ต้องหันหลังให้แม่น้ำมูลและทิ้งอาชีพที่เคยเลี้ยงตัวเองมาค่อนชีวิต เขื่อนขนาดเล็กในความเห็นของธนาคารโลกที่อนุมัติเงินกู้ให้รัฐบาลไทยแห่งนี้ กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิตของชาวบ้านนับหมื่นคน ที่บางคนต่อสู้เรียกร้องจนจากโลกนี้ไปแล้วก็มี ส่วนที่เหลืออยู่ก็ตั้งมั่นที่จะเคลื่อนไหวขอคืนทรัพยากรด้วยการเปิดเจรจาทุกปี ต่อเนื่องกันมานานกว่า 10 ปี แกนนำชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนปากมูล ได้ผ่านสถานการณ์ที่พวกเขาเรียกว่าประวิงเวลามาแล้วทุกรัฐบาล แต่ก็ยืนยันว่าจะเรียกร้องต่อไป
พี่น้องคิดอยู่ตลอดนะครับว่า พื้นที่อำเภอโขงเจียมเนี่ยมันจะมีเขื่อนใหญ่อยู่3ตัว นะครับ1เขื่อนแม่น้ำโขง2เขื่อนน้ำมูล3เขื่อนสิรินธรห่างจากแม่น้ำมูลไปประมาณ8กิโลนะครับ ซึ่ง3เขื่อนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามัน จะเคาะซ้ำกรรม เพิ่มหรือไงก็ไม่รู้นะกับพี่น้องอำเภอโขงเจียม
ค่ะ จากที่เขาพยายามเอาเราเข้าไปเป็นกรรมการชุดนั้นบอร์ดชุดนี้หรือไปเป็นสมัชชา ของประเทศหรืออะไรก็ตาม
คือ
พ่อใหญ่มอง
ความจริงเนี่ย มันกระทบชุมชนเรามากเลยทำให้ชุมชนของเราแตกแยกแล้วล่ะนะครับนี่อันหนึ่งนะครับ อันที่สอง ถึงเขาจะให้เราไปเป็นประกรรมการอันนั้นเป็นกรรมการอันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นการ ประวิงเวลา
อืม
ทวงให้พวกเรานี่เหนื่อยล้าลง
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
ระหว่างเปิดเขื่อน4 เดือนนี้โอเคพี่น้อง ทำมาหากินได้
ค่ะ
ไม่เรียกร้อง
ค่ะ
สบายใจแม่บ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่หนักใจมีอาหารหล่อเลี้ยงครอบครัวไม่หนักใจ
อือฮึ
แต่เมื่อปิด8 เดือนนั้นเนี่ย รัฐนี่จะคิดยังไง
อืม
นะครับถ้าเปิดเลยเราไม่เรียกร้องนะครับ
ค่ะ อืม
แต่เมื่อเปิด4ปิด8นี่เมื่อปิด8 เดือนนี้ให้เรากินอะไร
อืม
ตรงนี้มันก็ต้องมาคุยกัน
อ่าฮะ
พบกันครึ่งหนึ่งหรือครึ่งทาง
อืม
พี่น้องก็เห็นด้วยนะครับ
อ่าฮะ
คือเขื่อนปากมูลนี่มันมีอยู่8 บานใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ใช่
4 บานคุณก็ปิดไปซะ
อ๋อ
4 บานนี้ก็เปิดให้พี่น้อง
อันนี้คือครึ่งทางของชาวบ้าน
นี่ ใช่ครับจะไปครึ่งทางเดือนนั้นเวลานี้
ไม่ใช่ครึ่งทาง
ไม่ใช่ครึ่งทางคุณอยากทำยังไงก็ได้ใช่ไหมครับนี่หมดอยู่กับคุณปิดเปิดอยู่กับคุณ
อะไรหาปลาขายปลาประมาณจัก 2-3 เดือนได้แค่นั้นแหละ
2-3 เดือน 2-3 เดือนทำไมมันถึงเกิด เหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น
เวลาน้ำมาน้ำหลากเนี่ยมันค่อยหาได้อยู่เขาเอาไปขายให้ เวลาเขา แล้วก็มีขามาซื้ออีก เราซื้อใส่ตู้ไว้
ค่ะอะไรกับพ่อ
ผลกระทบก็คือว่าแต่พวกลูกๆเขา ผูกเรือหรือว่ากลาง ข่ายกลางมองนะ เวลาทั้งนี้ปล่อยน้ำไปนี่ มองบางทีก็มองก็ขาดไปเลยเรือก็ไป ผลกระทบ ตามฝั่ง สองฝั่งนี่ ไม่มีที่จะปลูกกิน ก็พอได้อยู่4 เดือนนี่ก็พอได้อยู่ ถ้า ตามตรงเวลานะ คือว่า1 พฤษภาต้อง1 พฤษภา
เขื่อนปากมูลอยู่ห่างจากลำน้ำมูลและแม่น้ำโขงไปทางทิศตะวันตกประมาณ 5.5 กิโลเมตร ก่อสร้างโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารโลก และมีการประท้วงต่อต้านจากชาวบ้านในพื้นที่ 5 อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี คืออำเภอเมือง วารินชำราบ ตาลสุม พิบูลมังสาหาร และโขงเจียม มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 หลังการอนุมัติก่อสร้างเขื่อน เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2532 ในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน เขื่อนแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2534 ค่าก่อสร้างทั้งสิ้น 240 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2537 ต้องอพยพชาวบ้าน 3,000 ครอบครัวประมาณ 25,000 คนออกนอกพื้นที่น้ำท่วม แต่การต่อสู้ของชาวบ้าน ซึ่งต่อมารวมกลุ่มในนามสมัชชาคนจนก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากเหตุผลการปิดประตูระบายน้ำถึงปีละ 8 เดือน และเปิด 4 เดือน ทำให้ชาวบ้านที่เคยดำรงชีวิตด้วยการหาปลาเป็นหลัก ได้รับผลกระทบและรวมตัวกันปิดเขื่อนปากมูล ด้วยการสร้างหมู่บ้านแม่มูลมั่นยืนที่สันเขื่อนเมื่อปีพุทธศักราช 2542 และยึดพื้นที่อาคารปั่นไฟ เพื่อขอให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เปิดประตูกั้นน้ำทั้ง 8 บาน ให้ปลาได้วางไข่เหนือเขื่อน เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2543 และด้วยเหตุนี้จึงเกิดการชุมนุมประท้วงที่ทำเนียบรัฐบาลอยู่เป็นระยะ แม้กระทั่งการเรียกร้องล่าสุดก็ยังไม่บรรลุข้อตกลงเรื่องการเปิดประตูระบายน้ำให้นานขึ้น หรือเปิด 4 บานปิด 4 บาน หากนับถึงปัจจุบัน ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนปากมูลยังรวมตัวกันในนามสมัชชาคนจน ได้ผ่านการต่อสู้เรียกร้องมาแล้วถึง 21 ปี